ระหว่างรอขอไรไรโจ้ค่ะไรโจ้
ขอบ ขอบพระคุณท่านประธานครับ
ไรกัมพูนะคะ
คุณรัชนี
โอ้ขอบคุณค่ะท่านรองค่ะ
ขอบพระคุณท่านครับขอบพระคุณครับ
ไลค์ให้คู่ขวัญเลยฮะพิธีกรเออ
ขอบพระคุณครับท่านรองครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะศิลปินพร้อมไหมคะ
พร้อมไหมครับ
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
อ๋อครับผม อยากให้ศิลปินไรอันนะครับมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก่อนที่จะมอบความสุขให้กับคุณแม่ๆนะฮะเมื่อกี้ผมเห็นแม่ๆแล้วเตรียมพวงมาลัยมาแล้วนะ
ค่ะ
เออเยอะแยะเลย
เยอะไหม
นะฮะ ไม่รู้จะกระเด็นมาถึงผมหรือเปล่านะ เออ
<laughs> ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะหลังจากชมคอนเสิร์ตแล้วเนี่ยนะคะหรือระหว่างชมคอนเสิร์ตนะคะก็สามารถซื้อข้าวซื้อของกลับไปฝากคนที่บ้านได้นะคะ
ครับผม
รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะดิฉันเดินสำรวจหมดแล้วภาพก็สวยมากมายนะคะของกินของที่ระลึกนะคะ
ครับ อาปรบมือให้กับไรอันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับ เชิญครับเชิญครับ
ด้านข้างท่านประธานเลยนะคะ
อ่าครับผม
ค่ะ อย่าลืมเอ่ออย่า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 กรี๊ดลืมถ่ายรูปนะคะ
<laughs>
เอาละค่ะเก็บภาพค่ะขอกดไลค์ค่ะ
อ่ากดไลค์ ครับผม เอาละ ครับ
mini heart ค่ะ mini heart
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด พิษณุโลกนะครับท่านทรงพงศ์ท่านทรงพลวิชัยขักคะนะครับที่ให้เกียรติเป็นประธานในวันนี้
ขอบพระคุณค่ะปรบมือให้ท่านด้วยนะคะ
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณทางพัฒนาการจังหวัดนะครับทั้งห้าจังหวัดภาคเหนือตอนล่างหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ ไรอันคะ ไรอันคะเชิญตรงนี้ค่ะไรอันพร้อมไหมคะ
ครับผม
พร้อมใช่ไหมคะเอ่อ
พร้อม ครับ พร้อมก็เอ่อ
ฮะ พร้อมอะไรคะ
โอ้ ไรอันสูงกี่
พร้อมร้องเพลงนะครับ
พร้อมร้องเพลงนะ สูงสูงเท่าไหร่ฮะเนี่ย
สูงสูงเท่าไหร่
ร้อยแปดสิบครับ
โอ้เด็กรุ่นใหม่นี่ร้อยแปดสิบเลยเนาะ
ทำไมต้องสูงเยอะขนาดนั้นนะคะ
เออ ทำไมไม่แบ่งมาให้พี่กัมพูบ้างก็ไม่รู้นะ
ค่ะคือจริงๆไม่จำเป็นก็ได้ใช่ไหมพี่กัมพูคะ
ครับ ไม่ หาจำเป็นสิจำเป็น
<laughs> ค่ะ
แต่ตอนที่จัดรายการที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครนะครับก็มี
ค่ะ
เอฟ ซี ของไรอันเนี่ยเขา
ยกมือสิใครเป็นคนส่ง เอส เอ็ม เอสไปบ่อยๆใครคะใครคะขอเห็นหน้าหน่อยค่ะโอ้หลายท่านเลยนะคะ
เออส่งไปขอเพลงไรอันไรอันใครฮะโอ้ทางด้านโน้นเลยครับ อ๋อ ครับโอ้เห็นหน้าแบบนี้ต้องเปิดให้นะครับต้องเปิดให้จริงๆก็เปิดอยู่แล้วนะครับ
ขอบคุณ ต้อง ใช
เอาละครั่บพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
ไม่ได้ยินเลยอะค่ะพร้อมหรือยัง
พร้อมหรือยั ง มอบเวทีนี้ให้กับไรอัน